ตื่นตาตื่นใจกับงานปังค่ะ LV The Place Bangkok นะคะ แห่งแรกในไทยเปิดแล้วเมื่อวานนี้
ว้าว
ต้องบอกว่าพระเอกนางเอกดาราดังมากันเพียบเลย
สวยหล่อทุกคน
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกโอ้
คุณปานดาราโกค่ะ
มาแบบดาราโก้แบบนี้เลยนะคะนำทีมมาโดยนางเอกดังค่ะ
ค่ะ
น้องยาย่ารัสยานี
นี่แบรนด์เขาระดับโลก่นะ
สวยนะ
เราเปิดด้วยเพลงนี้เลยนะ
ใช่นะคะ คือน้องป่วยนะคะ แต่วิ่งรอบสองงาน
อุ๊ย
ลุคนี้ไม่
สวย
เซ็กซี่ม
ค่อยเห็น
สดใสเซ็กซี่ม
าก
เจ๊ลุคนี้อลังการมาก
าก นานทีปีหนนะลูกนะ โอ้นี่ขนาดป่วยยังสวยปังขนาดนี้นะคะฟากหนุ่มแบมแบมนะคะ ช่วงนี้คิวทองไม่แพ้กัน ก็มารวมตัวกันที่งานนี้นะคะ ด้วยลุคน้อยแต่มากมาพร้อมสีผมจึ้งจิตจึ้งใจไหมล่ะ หรือว่าจะเป็นต่อธนาภพแล้วก็พี่ซันนี่ค่ะ จัดเต็มลุคหล่อมาพร้อมไอเทมของแบรนด์ดังตั้งแต่หัวจดเท้าค่ะ ซึ่งหนุ่มต่อก็แซวตัวเองเหมือนกันนะคะพี่ลูกผมเนี่ยมาสายฮาเราก็งงเอ้าต่อขนาดนี้มาสายฮาไงลูก
อา
เออ
อ๋อมุกผมเยอะเล
อ๋อ
ยนี่นะคะ ส่วนตัวแม่ของวงการอย่างพี่แอนทองประสมบอกเลยนะคะ ออกแต่ละงานโอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวัง ฟาดมาด้วยลุคหนังแบบเท่ๆ cool ๆค่ะเจอพี่แอนทั้งทีก็เลยต้องถามข่าว
โอ้โฮ
ไม่รู้จะเป็นข่าวดีหรือเปล่า
เออๆ
เพราะว่าล่าสุดค่ะน้องสาวสุดที่ love สาวคิมคิมเบอรี่ ก่อนหน้านี้มีภาพข่าวแบบไปตรวจสุขภาพไงหลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะ
อาเตรียมมีเบบี๋
ใช่นะคะ เรื่องนี้เป็นยังไงพี่แอนบอกว่าเอาจริง ๆ คือตอนนี้ยังไม่ท้อง แต่ถ้าถามว่าพี่ลุ้นไหมพี่ลุ้นมาก แล้วก็แซวนะว่าคู่นี้น่าจะลูกดกเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมคะ
ชอบตีกันเหมือนพระเอกนางเอกในละครน่ะยุมหัวกันตลอดเหมือนแบบตบจูบตบจูบอ่ะพี่แอนบอกว่าลูกดกแน่นอนนะคะ
อุ๊ย เออ
ส่วนเรื่องรับขวัญหลานบอกว่าโอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ คือให้ไปหมดแล้วจ้า ฟังเสียงพี่แอนหน่อยค่ะ
แอนไม่ห่วงคิมนะแอนว่าคิมน่าจะขยันอยู่อะไรเงี้ย แบบมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ห่วงเรื่องว่าจะท้องยากนะ แอนไม่รู้เลยค่ะกับคิมหมากมันเป็นตบจูบเหมือนจำเลยรักตบจูบเหมือนจำเลยรักกับคู่นี้ เพราะฉะนั้นแอนเชื่อว่าถ้าเขาตีกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต้องมีลูกกันเร็วอะไรอย่างเงี้ย
รับขวัญหลานยังไงเพราะว่าตอนงานแต่ง
แอนหมดตัวไปหมดแล้วแอนหมดตัวไปหมดแล้วยังจะเอาอะไรกับแอนอีกงานแต่งก็ให้ไปแล้วล้านหนึ่งไม่จริง
ตอนงานแต่ง หมดตัวเพราะว่า
ไม่งั้นนางก็จะแบบออกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยทวงให้เราเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขารวยกว่าเรา
เขารวยกว่ามากแล้วค่ะก็สองคนผัวเมียช่วยกันไม่รู้จะรวยไปถึงไหนละ
เพราะฉะนั้น
ความในใจว่าต้องดูแลพี่
อยากบอกอะไรน้องไหมคะ
บอกคิมไหมคะอย่าทิ้งพี่นะคิมอย่าทิ้งพี่นะคิม
พี่แอนน่าสงสารนะ
ไม่โทษนะ
อย่าทิ้งพี่ อย่าลืมฉัน
เรียกว่าถามไปถามมาเอาฝากผีฝากให้ไปเลย
ค่ะ
เออเขารักกัน
เออ
นะคะ
ไง
ส่วนเรื่องฟุตบอลแล้วกันนะคะเร็วๆนี้เขาจะมีงานฟุตบอลประจำช่องเขานะคะซึ่งปีนี้พี่แอนเป็นผู้จัดการทีมของทีมเฮียบอย
อา
วิลดนะ
ปกรณ์ ฝากบอกนิดนึงนะคะ ฝากความหวังหน่อยปีที่แล้วพี่อายเขามากแพ้ยับแพ้เยินแพ้เกินไปแล้วนะคะ
อืม
งานเดียวกันค่ะ พระเอกสายกวนค่ะพี่ซันนี่นานทีปีหนจะออกงานด้วยจ้า
อา ใช่ไม่ได้เจอนานมาก
หล่อมากนะคะ โชว์ความแบบ skill ซันนี่ใช่ไหมคะเวลาออกสื่อเนี่ยเขาก็ต้องแบบเวลาสื่อตอบถามตอบอ่ะมันจะโบ๊ะบ้านิดนึงค่ะ
เออ เรียกเสียงฮาได้แหละ
ใช่ล่าสุดนะคะประกาศช่วงนี้ผมไม่ขอรับงานแสดงนะคะเพราะว่าผมมีภารกิจสำคัญ
อะไรอะ
ค่ะ
อยากอยู่กับน้องแมว
เออ
เอาไม่ได้เลี้ยงแมวนะ
ฮะ
แมวเลี้ยงตัวเอง
ฮะ
ก็คือปล่อยไปหน้าที่ entertain หยอก แมวไปวันๆนะคะส่วนเรื่องหัวใจตอบเหมือนเดิมว่าโสดแต่ถามแบบว่าเอ๊ะถามไปถามมามีเลิกลักนะมีพิรุธเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะบอกว่าถ้ามีแฟนจริงๆผมก็ไม่บอกนักข่าวหรอกบอกแมวดีกว่าเอ๊ะยังไงเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
เอา เว้ย
ไม่ทำอะไรเลยครับผมช่วงนี้แบบว่าเลี้ยงลูกเฉยๆครับผมพอมีอยู่ครับผมพอมีอยู่ครับผม
คือเราไม่ได้แบบว่าทำงานแบบกอบโกยเงิน
ใช่ครับ ผมเอาไอ้แบงค์ไปซีล็อกเอาแบงค์ไปซีล็อกเอา ถ้าเขาอยากกินอะไรเขาต้องออกไปหาเองแล้วผมก็ส่งไปใช่ส่งไปเรียนอยู่ครับไปเรียนวิชาชีพอยู่ไปเรียนวิชาชีพอยู่ตอนนี้เขาออกไปเรียนอยู่มั้งรู้สึกใช่
แล้วส่ง
ผมบอกว่าตอนเย็นให้ซื้อของกลับมาด้วยจะได้มีข้าวกินกัน
เป็นคลาสอะไรคะวันนี้
ไม่รู้เขาเหมือนกันนะเขาไปสมัครเอง
เขาไปสมัครเอง
ใช่ผมไม่ได้บอก
ต้องให้เงินด้วยไหมคะต้องให้เงิน
ไม่ได้หาเองอยากได้อยากเรียนหนังสือหาเงินเอง
มีแต่แมวไม่มีเมีย
ผมไม่ได้บอกคำเนี้ย <laughs> แล้วก็บอกมาทุกครั้งให้ผมเพราะผมพูดผมไม่ได้พูด
เราพูดเองไหมคะ
เหมือนเดิมครับแล้วเจอกันก็ไม่นานไม่กี่เดือนเองยังไม่มีอะไรมียังไม่บอกหรอกมียังไม่บอกหรอก
เอาละตำนานพูดไปเรื่อยก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ
เอ อ มีก็ไม่บอก
เอ
บอกนักข่าวนักข่าวก็เอามากระจายต่อสิอะ
อ เออ